One, two, three, come on!
สวัสดีครับนี่พาติวโจทย์คณิตศาสตร์ ONET ม สาม กันนะครับ เรื่องกราฟนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เปิดเอกสารไปที่หน้า สิบแปด นะครับ ต่อไปเป็นข้อที่หนึ่งครับ โจทย์บอกว่ากำหนดให้ a และ b เป็นค่าคงตัว ถ้า y เท่ากับ ax บวก b มีกราฟเป็นเส้นตรงที่ผ่านจุด x เท่ากับสาม y เท่ากับสิบ และขนานกับเส้นตรง y เท่ากับ สอง x แล้ว a บวก b เท่ากับข้อใด ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็เริ่มจากสมการนะครับ ที่ต้องการหาก็คือ y นะครับ เท่ากับ ax บวก b นะครับ โจทย์บอกว่านะครับ ขนานกับเส้นตรง y เท่ากับ สอง x นะครับเอาขนานนะครับ กับเส้นตรง y เท่ากับ สอง x นะครับ ซึ่งเส้นตรงสองเส้นขนานกันนะครับ ก็จะเปรียบเทียบความชันนะครับ ความชันก็คือจำนวนที่อยู่หน้า x นั่นแหละครับ จะต้องเท่ากันนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ค่า a นะครับ ก็เท่ากับสองนะครับอพอได้แล้วนะครับ จากนั้นก็ขั้นต่อไปนะครับ หาค่า b นะครับ โดยใช้การผ่านจุดสามและก็สิบนะครับเมื่อกราฟผ่านนะครับ จุดสามและสิบนะครับ เราก็จะได้นะครับ ดังนี้นะครับ ตัวข้างหน้าคือ x ตัวหลังคือ y นะครับ เราก็แทนลงไปในสมการนี้เลยนะครับ ดังนั้นก็คือสิบนะครับ เท่ากับ a นะครับ ก็คือสองเราหาได้แล้วนะครับ x ก็คือตัวข้างหน้าคือสามนะครับ แล้วก็บวกกับ b นะครับ ก็แก้สมการหาค่า b นะครับ ก็สิบนะครับเท่ากับนี้สองคูณสามได้หกบวก b นะครับ อันนี้ตัว b นะครับจากนั้นก็ต้องการหา b นะครับ ก็ย้ายหกนะครับ จากบวกก็ไปลบก็คือสิบลบหกนะครับ แล้วก็จะได้ b นะครับ เท่ากับสิบลบหกก็จะได้สี่นะครับ ได้ b แล้วนะครับ โจทย์ต้องการหา a บวก b เท่ากับเท่าใดนะครับ a บวก b นะครับ a ก็คือสองนะครับ b ก็คือสี่นะครับบวกกันได้หกนะครับ ดังนั้นคำตอบของเราคือข้อที่หนึ่งนะครับ เห็นว่าข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.